วันนี้นะครับอีกสืบทอดสิ่งแรกที่ได้นะครับสิ่งแรกของ Mystic นะครับก็คือ skill Space Bar นะครับได้ buff มาใหม่นะครับคือ skill ล่าเหยื่อนะครับไอตัว buff แดงนะครับใช้1ลูกแก้วเพื่อ ได้ buff นะครับนี่นะครับจะได้ buff ล่าเหยื่อด้วยนะครับแล้วก็ได้ Attack Speed แบบ3แก้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่เกมไม่ได้บอกไว้นะครับหลังที่เราใช้ตัว Space Bar นะครับ เราใช้แค่นี้นะครับ ผิดต้องจ่ายก่อน1 skill นะครับมันจะ ไอ้นี่ได้เลยนะครับ มันจะได้3แก้วได้นะครับทำเป็น combo แบบใหม่นะครับ อันที่2นะครับก็คือ ตัวของกรงเล็บหมัดพสุธานะครับท่านี้นะครับ แต่ก่อน มันจะไม่มี CC สลบนะครับอันสุดท้ายนะครับตอนนี้มันปรับมาให้ใหม่นะครับมันมีสลบนะครับจริงๆอ่ะมันควรมีอยู่แล้วเพราะว่าถ้านับตามหลักนะครับ skill กรงเล็บหมัดพสุธาเนี่ยจะมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยจะมีสลบอยู่แล้ว ปะแต่ว่าถ้าต้องเป็นของคลาสแรกนะครับถึงจะมีนะซึ่งอันเนี้ยเขามาเพิ่มมาให้นะครับ ตัวเนี้ยปกติจะได้ใช้นะครับถ้าบางคนจะอยากใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าของสืบทอดไม่จำเป็นนะครับของเฉพาะ class Awake นะครับถึงจะได้ใช้ตัวนี้จะได้ buff มาก็คือใช้มีสลบนะครับ ครั้งสุดท้ายที่สุดท้ายจะมีสลบนะครับซึ่ง combo จะเปลี่ยนไปใหม่ได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีตัวกระแสล่าเหยื่อเนี่ยครับ ใช้ทักษะ หลังใช้ทักษะนะครับมันจะใช้กับพวกอันนี้ได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้นะ ทำนองนี้นะครับไอเวลาเรา buff เนี่ยครับ พวก ทักษะ4อันนะครับมันจะมี พวกหมัดนะครับพวกไอท่าเนี้ย S คลิกซ้ายนะครับแล้วก็ไอเนี้ย มันโดน buff มาให้ใช้ได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับแต่มันเห็นผลน้อยมากครับตรงนี้คือไม่ได้สำคัญนะครับ แล้วก็อันที่4นะครับ skill นี้นะครับแต่ก่อนนะครับมันจะมีข้อเสียนะครับไอ้ skill S คลิกซ้ายนะครับ แต่ก่อนนะครับ มันจะ เมื่อใช้อย่างนี้นะครับมันจะไม่ถอยหลังไปแบบสมมติว่าเราลากมอนมานะครับ แล้วเราอยากไปข้างหลังมอนนะครับ เราไปไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย S คลิกซ้ายนะ รวมถึง skill S คลิกขวาด้วยนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับมันจะไม่ติดมอนแล้วนะครับ มันจะไปด้านหลังได้นะครับ ท่านี้นะครับ แล้วก็ skill S คลิกซ้ายนะครับ buff มาใหม่นะครับแต่ก่อนใช้อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้นะครับ มันจะ cancel นะครับแต่ก่อนจะไม่ลดเกราะนะครับปัจจุบันลดเกราะแล้ว ก็จะมี ตัว หมัดเดือด skill S คลิกขวาสามารถใช้ปิด combo ได้ทุกท่านะครับ อย่างเช่นคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ นี่นะครับ จะมีมันจะ cancel เป็นครั้งที่3เลยนะครับ หรือว่าเป็นยัดบอลนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะทำได้หมดเลยนะครับ เอยู่นะนี่ก็ได้นะครับต่อยครั้งสุดท้ายเสร็จเนี่ย คลิกขวาก็ทำได้นะครับ ถัดมาอ๋ออันนี้อันหนึ่งตัว S คลิกขวาจะมี นี่นะครับถ้าเปิดใหม่ของ Mythic สืบทอดนะครับ คือ dash ไปนะครับ เจอปุ๊บนี่กดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ไม่มีสถานะนะครับ แต่ถือว่าแอนิเมชันดีนะครับ ดีกว่าไอตัวนี้นะครับ ผมก็ยังไม่อัพเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มันยังกากอยู่นะ ตัวนี้ผมว่ายังใช้ขั้นแรกยังดีกว่านะครับเนี่ย มันยังดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีทางเลือกใหม่นะครับในการเข้าทำนะครับลักไก่นะครับ เพราะว่า Mythic สืบทอดเนี่ย ยู dash เราอ่ะมัน delay ไวนะครับ4 วินาทีครั้งแรกเป็น iframe นะครับ ครั้งที่ 2 และ 3 จะเป็น super armor แล้วมีความต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ดีนะครับเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเราสามารถกด dash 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 แบบ dash ล้อมตัวละครครับ ล้อมเป้าหมายแล้วจ่ายได้นะครับ จะเป็นประมาณแบบ เนี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ ตอนนี้นะขึ้นนะครับก็ดีขึ้น ถ้าเปิดใหม่มากขึ้นนะ ถัดมาจะมีอ๋อไอตัวนี้นะครับ โดนเอา CC ออกด้วยนะครับ CC สลบครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ก่อนนะที่ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบผมให้คำว่ากากเลย เพราะว่า ครั้งสุดท้ายเนี่ยโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะมีรอยฟาดกลางอากาศ แล้วก็มีสลบนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้แบบไม่มี attack speed นะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ย มันจะคิด2 CC ครับ คือเสีย CC ฟรีเลย จะมีทั้งรอยแล้วก็สลบ คือจบใช้ PVP ไม่ได้ท่านี้คือกากเลย แล้วก็ไอตัว S คลิกขวาเนี่ยโดน nerf มาอันนึงนะครับ ก็คือแต่ก่อนนะครับ เราสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ ในการเก็บเลือดนะครับ แบบนี้นะ มันจะอ้าวยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แสดงว่าตอนนั้นผมกดพลาดไป ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่อันนี้ยังได้อยู่นะ ที่ว่าโดนไปแล้วนะ ต่อไปจะเป็นทักษะ อ๋อ ตัวนี้นะครับ skill W คลิกขวานะครับ เพิ่มให้มีคลิกซ้ายเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับ สามารถใช้คู่กับตัว F ได้นะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว Mythic นะครับ อย่างเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฟึบกด F นะครับ เพิ่มเมอร์นะครับ ดีมันจะดีกว่าถ้าตัว W คลิกขวาและคลิกขวาค้างนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยหมดแล้วนะครับ super armor หมดหมดตั้งแต่ตอนลงพื้นนะครับ จะหมดเลยนะครับ ถ้าอันเนี้ย ถ้าจะใช้นะครับ พยายามใช้พวกแบบ super armor ต่อนะครับ แต่ถ้าดีที่สุดคือกด dash นะครับมันจะไวนะครับมันรอยต่อมันจะสั้น ที่สุด แบบอย่างนี้นะครับแล้วก็ dash นะครับ dash หนึ่งจังหวะหรือจะกี่จังหวะอันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ ปรับปรุงให้ทักษะ ทอดเสือคำรามนะครับเสือคำรามก็คือไอตัวที่ซ้ายขวาเนี่ยสามารถเอามาใช้ต่อ skill หลักๆของคลาสสืบทอดได้ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นตัว นะครับที่ขวาอันนี้ มันจะไม่ชาร์จแล้วนะครับ skill คลิกซ้ายคลิกขวามันจะไม่ชาร์จนะครับ เช่นท่านี้นะครับ มันจะไม่ชาร์จแล้วมากครับถือว่าดีครับ ตัวนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ชาร์จนะครับ จะสั้นลงนะครับคือระยะในการต่อครับสั้นลงมาก แล้วก็ ตัวเตะลูกเตะสลาตันนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้ buff ทำให้ใช้ skill ต่อเนื่องต่อจาก skill เนี้ยได้ดีขึ้นนะครับแต่ก่อนนะครับมันจะหน่วงนะครับ มันจะหน่วงนะครับตอนนี้มันปรับมาให้แบบว่าเวลาที่เราจะใช้เนี่ย มันจะไม่หน่วงนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ มันจะหน่วงน้อยลงนะครับมันจะหน่วงน้อยลงคือมันทำให้การเก็บลูกแก้วง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ สองอันสุดท้ายนะครับที่ได้ buff มานะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัว dash นะครับ dash และบอลนะครับ กดที่ซ้ายที่ขวาเลยนะครับ มันจะไม่ หน่วงนะครับแต่ก่อนมันจะหน่วงนะครับตอนนี้มันไม่หน่วงแล้วก็ดีนะครับเป็นท่าเปิดใหม่ของ Mystic นะครับคือ Mystic ตอนนี้จะมีท่าเปิดใหม่2อันที่ดีขึ้นนะครับก็คือนี้นะครับ dash ไปอย่างนี้นะครับหรือจะ dash แล้วยัดบอลเลยนะครับกดแค่คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ คือคำแปลในเว็บแปลผิดนะครับอันนี้ผมกดคลิกซ้ายคลิกขวาเดียวมันต้องเป็นท่านี้นะครับสรุปคือมันไม่ใช่ท่านี้นะครับมันคือมันเป็นการบังคับนะครับว่าเมื่อคุณใช้ dash นะครับก้าวย่างดุจแสงเนี่ย กดคลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นบอลเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมกดมันเป็นบอลนะครับบอลออกไปนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับอันสุดท้ายของ Mystic วันนี้ก็คือ skill จับนะครับ skill จับดีขึ้นคือใช้สามารถจ่าย CC แบบว่ายังไม่นับ CC ได้นะครับก็คือท่านี้นะครับ นี่นะครับเห็นปะมันไม่มีจังหวะช้าแล้วนะครับคือเปิดมาอัดได้เลยนะครับ combo ใช้สำหรับ PVP นะครับสองท่านะครับจะได้ท่าคลิกซ้ายคลิกขวามากับท่าบอลนะครับก็คืออย่างนี้ นี่นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้จริงๆมันมีเทคนิคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือถ้าจับได้นะครับ patch ปัจจุบันนะครับผมแนะนำว่าถ้าเล่น combo แบบเฟี้ยวนะผมว่าแบบนี้ดีที่สุดนะครับก็คือหลังกดจับเสร็จนะครับ กด ใช่อย่างนี้ป่าวะ คลิกซ้ายคลิกขวาอย่างนี้ ใช่นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับมันได้3แก้วพอดีนะครับไม่มีลูกแก้วนะครับแค่กด spacebar นะครับ spacebar เป็นคือต่อจากอะไรสักอันหนึ่งนะครับอย่างเช่นแบบสมมุติว่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นปะมันได้3แก้วเลยนะครับมันจะได้3แก้วนะครับขอแค่กด spacebar นะครับได้เลยนะครับ แบบอารมณ์ประมาณว่าสมมุติว่าจับนะครับจับ spacebar ซ้ายขวาแล้วก็นี่นะครับ เนี่ยครับ3แก้วพอดีนะครับ combo ใหม่ของ Mystic นะครับก็จะเป็นแค่นี้ครับสืบทอดวันนี้มีแค่นี้นะครับหมด